គម្រោងព្រែកជីកហ្វូណននឹងត្រូវចាប់ផ្ដើមជាផ្លូវការ។
สำหรับในคลิปนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าน้าอาจจะไม่ตลกนะเพราะล่าสุดมีการเปิดเผยว่าคนเขมรเนี่ยซวยกันแล้วนะครับเริ่มมีการไล่ที่เพื่อที่จะเอามาขุดคลองฟูนันเตโชแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้รับเงินชดเชยกันหรือเปล่าด้วย ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วยส่วนสำหรับใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่มันกำลังเป็นประเด็นร้อนเหมือนกับคลื่นใต้น้ำที่ดูเหมือนกับว่าสื่อในเขมรเนี่ยจะพยายามปกปิดยังไงชอบกลนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอีกประมาณสักสามสิบสามวันเนี่ยจะมีการเปิดโครงการขุดคลองฟูนันเตโชกันแบบเต็มสตรีมซึ่งกว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยทางรัฐบาลก็จะต้องมีการเว้นคงเว้นคืนที่ดินให้มันเรียบร้อยก่อนเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการขุดคลองฟูนันเตโชกันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนการที่รัฐบาลกัมพูชาจะเวนคืนที่ดินเนี่ยคือถ้าเป็นปกติประเทศที่เขาพัฒนาแล้วก็จะมีการส่งตัวแทนเข้าไปพูดคุยแล้วก็มีการให้เงินชดเชยซึ่งเงินชดเชยเนี่ยมันก็แล้วแต่ตกลงกันนะครับ เรื่องเรื่องนี้เนี่ยประเทศไทยก็มีมาตรฐานนี้อยู่เช่นเดียวกันรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเดินดุ่มๆเข้าไปเอาพื้นที่ของใครมาทำประโยชน์ของประเทศมันก็ไม่ได้ เพราะที่ในไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีเจ้าของและถ้าเจ้าของเขาไม่ได้ราคาที่เขาพอใจรัฐบาลก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรนะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปตามมาตรฐานโลกที่เขาใช้กัน เพียงแต่ที่กัมพูชาเรื่องการเวนคืนเนี่ยถือเป็นเรื่องใหม่ที่นะบอกว่าเวนคืนมันเป็นเรื่องใหม่เพราะปกติพวกเขาจะใช้คำว่าไล่ที่กันเสียมากกว่านะครับคือไล่กันแบบดื้อๆไม่มีการให้เงินชดเชยอะไรกันแต่อย่างใดซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มายาวนานมากๆเพียงแต่ในช่วงหลังๆรู้สึกว่าทางพวกสหพันธ์สิทธิมนุษยชนของต่างประเทศ นำโดยสหรัฐอเมริกาจับตามองพวกเขาเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องไอ้การขุดคลองฟูนันเดโชของกัมพูชาในครั้งนี้เนี่ยจะมีการเวนคืนแบบไล่ที่กันอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการเวนคืนแบบให้เงินชดเชยซึ่งถ้าหากเป็นการให้เงินคืนแบบให้เงินชดเชยเนี่ยมันก็ยังพอเข้าใจได้เพราะไม่ได้ไปลิดรอนสิทธิมนุษยชนของครอบครัวหลายๆครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่รัฐบาลต้องการจะเวนคืน เขาบอกว่ามีเป็นหลักพันครอบครัวเลยนะครับที่จะต้องถูกเวนคืนให้ไปอยู่ที่อื่นซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีการส่งตัวแทนของทางรัฐบาลกัมพูชาเข้ามาพูดคุยกับประชาชนบ้างแล้วว่าขอใช้พื้นที่ที่ทุกคนเนี่ยอาศัยอยู่แล้วก็จะมีการให้เงินชดเชยเป็นเงินจำนวนหนึ่ง แต่ก็เป็นเพียงแค่การรับปากแบบปากเปล่าเท่านั้นไม่มีการลงเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ให้เป็นหลักฐานแถมแค่นั้นไม่พอจำนวนเงินที่จะให้มาเนี่ยก็ไม่มีการระบุว่าจะให้มาเท่าไหร่นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดถึงมากๆในสังคมของคนเขมรเพียงแต่ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้สื่อในกัมพูชาพวกเขาไม่ทำข่าวกันสักกระสื่อเลยนะครับแต่สื่อที่นำข่าวนี้ออกมาตีแผ่ก็คือสื่อที่ชื่อว่า อาร์ เอฟ ไอ ซึ่งสื่อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสื่อที่มีฐานที่ตั้งอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยสามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยมาเปิดเผยให้กับชาวต่างชาติได้รับรู้ว่าในตอนนี้กัมพูชามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ได้มีการส่งตัวแทนเข้าไปพูดคุยกับประชาชนที่กำลังจะโดนเวนคืนด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่ประชาชนเหล่านั้นก็จะแสดงความกังวลเหมือนเหมือนกันก็คือ กลัวมากๆว่าจะโดนไล่ที่แบบดื้อๆแล้วก็จะไม่มีการให้เงินชดเชยอะไรแต่อย่างใด เพราะที่ผ่านๆมารัฐบาลกัมพูชาก็มักจะทำแบบนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว และมันก็ไม่มีใครทำอะไรได้ เนื่องจากถ้าหากมันมีการลงคำสั่งมาโดยตรงจากทางรัฐบาลกัมพูชา นั่นคือทุกคนในกัมพูชาจะต้องทำตาม ถ้าใครฝ่าฝืนก็จะมาว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็จะถูกจับเข้าสั่งเต ซึ่งพวกเขาก็กลัวเหลือเกิน ว่าถ้าหากจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วดันไม่ได้ค่าชดเชยอีกเนี่ย จะทำยังไง และประชาชนเหล่านั้นหลักๆ ก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ที่เต็มไปด้วยคนแก่และเด็ก ซึ่งหากจะให้ไปอยู่ที่อื่น ไปตั้งรกรากใหม่เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากพอสมควร อย่างไรก็ตามนะครับ ปัจจุบันนี้มันมีหลาย ๆ ที่ที่เริ่มโดนเวนคืนกันบ้างแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ตรงบริเวณที่ขุดคลองฟูนันเตโชนะ มันยังมีบริเวณรอบ ๆ วัดอังกอร์ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวนะจะมาเล่าให้ฟังกันอีกหนึ่งคลิปก็แล้วกัน คือตอนนี้เนี่ยบริเวณรอบๆวัดอังกอร์เริ่มมีการเวนคืนกันบ้างแล้ว แล้วก็ไล่ที่ให้ประชาชนเนี่ยรอบๆบริเวณไปอยู่ที่อื่น เขาบอกว่าจะเอาพื้นที่เนี่ยเอาไปทำเป็นถนนใหม่นะครับ คือประมาณว่าอยากจะปรับปรุงถนนให้มันดีมากกว่าเดิมนั่นแหละ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าแค่ปรับปรุงถนนทำไมต้องไล่ให้คนไปอยู่ที่อื่น แล้วก็เหมือนเดิมคือไล่กันไปเฉยๆไม่มีการให้เงินชดเชยแต่อย่างใด ซึ่งสองเรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้คนเขมรออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเฉพาะในโลกโซเชียลนะ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของพวกเขากันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่มีการเปิดเผยว่าในตอนนี้มีหลายครัวเรือนเนี่ยกำลังโดนเวนคืนที่ดินที่อยู่อาศัยของพวกเขา แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้รับเงินชดเชยกันด้วยหรือเปล่า พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าประชาชนจะทำอะไรได้ ถ้าพวกเขาไม่ได้รับเงินชดเชย พวกเขาทำได้ดีที่สุดคือออกมาประท้วง แต่รัฐบาลก็จะจับพวกเขาเข้าคุก ข้อหาเป็นฝ่ายค้าน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมสนับสนุนให้ประเทศมีการพัฒนานะ แต่ทุกๆการพัฒนาต้องอิงตามหลักสากล รัฐบาลจะต้องให้เงินชดเชยผู้อยู่อาศัยในละแวกนั้น อย่างยุติธรรมและต้องมีความรับผิดชอบกับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าครอบครัวเหล่านั้นเตรียมร้องไห้ได้เลย พวกเขาไม่มีทางได้รับเงินชดเชยที่พวกเขาต้องการ หรือถ้าได้มันก็ไม่มีทางที่จะสมเหตุสมผลหรอก ดูอย่างตอนที่รัฐบาลเวนคืนในตอนสร้างสนามบินนานาชาติเสียมเรียบสิ ไม่มีใครได้เงินสักกะคน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเสียใจด้วย ไม่มีค่าตอบแทนที่เหมาะสมสำหรับคนกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันหวังว่ารัฐบาลจะหาทางออกที่เหมาะสม เพื่อจัดการกับครอบครัวเหล่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่อยากรับรู้ข่าวอะไรแบบนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกแย่มาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าให้การขุดคลองฟูนันเดโช กลายเป็นการก่อสร้างที่มีแต่น้ำตาของคนเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าค่าตอบแทนควรจะได้สมเหตุสมผล และต้องได้ก่อนที่จะโดนไล่ที่ ไม่ใช่ว่าโดนไล่ที่ไปก่อนแล้วจะมาให้พวกเขาทีหลัง มันไม่ใช่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโครงการขุดคลองฟูนันเดโช เป็นโครงการที่เอื้อเฉพาะคนรวย พวกเขาไม่คิดหรอกว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรกับคนจนๆบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเงินที่รัฐบาลกู้มาตั้งเยอะตั้งแยะ ถูกใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรที่มันไร้สาระ ทำไมไม่เจียดเงินมาให้ครอบครัวเหล่านี้บ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเวลาอยากจะได้ที่ดินของใครก็อ้างว่าพวกเขาเป็นฝ่ายค้าน เห็นแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้ง แล้วถ้าครอบครัวไหนที่ยอมรับเงิน พวกเขาก็จะได้เงินตอบแทนที่ไม่เหมาะสม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าพัฒนาประเทศแล้วต้องให้ประชาชนต้องมาร้องห่มร้องไห้แบบนี้ มันก็ไม่สมควรที่จะพัฒนา ถ้าคิดจะพัฒนาประเทศ ยังไงก็ต้องคิดถึงประชาชนเป็นหลักไม่ใช่หรอคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพัฒนาประเทศเพื่อรอยยิ้มของคนเขมร ไม่ใช่พัฒนาประเทศแล้วคนเขมรจะต้องอยู่กับความเศร้า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายอมรับเงินก็ได้เพียงน้อยนิด ถ้าไม่ยอมก็ถูกจับเข้าคุกเพราะหาว่าเป็นฝ่ายค้าน อ่าก็คอมเมนต์หลักๆของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะ คลิปนี้นะก็ขออ่านคลิปแบบไม่ตลกสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากนะก็ค่อนข้างที่จะเห็นอกเห็นใจคนเขมรที่โดนเวนคืนเหล่านั้นเหมือนกันนะ ดูจากคลิปแล้วเนี่ยก็มีแต่คนแก่ๆกันทั้งนั้นนะครับ คือถ้าโดนเวนคืนที่ดินแล้วพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยนะก็ไม่อยากจะคิดต่อนะครับ คือค่อนข้างที่จะสงสารคนเหล่านั้นเหมือนกันนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเวนคืนในครั้งนี้ ทางรัฐบาลกัมพูชาจะมีการให้เงินชดเชยที่มันเหมาะสมกันหรือเปล่านะครับ แต่น้าเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่น่าจะได้นะครับ เนื่องจากน้าลองไปหาข้อมูลจากหลายๆที่อยู่แล้วเนี่ย น้าไปเจอข้อมูลเก่าๆเวลาที่รัฐบาลกัมพูชาเขาคิดจะเวนคืนที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาคืนมาแบบดื้อๆเลยนะ คือเอารถแมคโฮเนี่ยไปกว้านพังบ้านในบริเวณแถวๆนั้นเลยนะครับ และก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีกรณีการเวนคืนที่ดินในบริเวณสนามบินนานาชาติเสียมเรียบกันมาก่อนแล้วในครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางสื่อกัมพูชาก็ไม่ทำข่าวเหมือนเดิมนะ คือเงียบกันกริบ แต่ก็มีสื่อของ อาร์ เอฟ ไอ นี่แหละที่เอาข่าวมารายงานนะครับ แต่มันก็ทำอะไรมากมายไม่ได้ เพราะสื่อ อาร์ เอฟ ไอ ก็ไม่ได้เป็นสื่อที่อยู่ในประเทศกัมพูชา ทำได้แค่รายงานข่าวให้ชาวโลกเนี่ยเขารู้ แต่ว่าการขุดคลองฟูนันเตโชเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่ใหญ่กว่าสนามบินนานาชาติเสียมเรียบหลายๆเท่า และการเวนคืนที่ดินเนี่ยมันก็มีมากกว่าหลายๆเท่า ก็ลุ้นกันละกันนะครับว่าถ้ามีการไล่ที่แบบนี้เนี่ยทางประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาที่กำลังจับตาดูเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน พวกเขาจะมี action อะไรออกมาบ้างหรือเปล่า หรือว่าจะทำนิ่งๆเงียบๆเหมือนกับครั้งก่อนๆหน้านี้ ก็รอดูกันกันแล้วกันนะครับอ่ะแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยก็แล้วกัน สวัสดีและสวีดัสครับ